คนสมัยใหม่เนี่ย ดูจะหลีกหนีการเห็นความตาย ถ้าเกิดใครญาติพี่น้องใกล้หรือว่าอายุมากก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล ใกล้ตายก็ส่งไปโรงพยาบาลให้ไปตายโรงพยาบาลไม่ตายบ้าน แล้วพอตายโรงพยาบาลเสร็จ มี specialization เรียบร้อยมีคนรับ ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อทำหน้าที่อะไรต่ออะไรไม่ต้องเห็นเลยก็เดินทำหมดทุกอย่าง ดูอาจารย์สุรักษ์ครับอันนี้เป็นอีกเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คนเราหนีจากความตายมากขึ้นเพราะว่าสังคมสมัยใหม่นั้นแบ่งงานกันแล้วก็คนอื่นทำไปเลย เราเป็นเราเป็นคนเป็นเจ้าพิธีบางวัดนั้นให้มาเลือกเลยว่าจะเอาโปรแกรม A หรือ B หรือ C ในการทำศพ แล้วมีคนจัดแจงให้เสร็จหมดเลยตกลงเราก็ไม่ต้องยุ่งกับความตาย อันนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เป็นวิวัฒนาการแน่ละแต่ว่ามันจะทำให้คนหนีไกลจากเรื่องความตายหรือเปล่า
ไม่ผมว่าหัวใจสำคัญคือการที่โลกปัจจุบันเนี่ยแยกความตายและชีวิตออกจากกัน ในขณะที่โลกสมัยโบราณไม่ใช่เฉพาะในในเมืองที่นับถือพระพุทธศาสนานะฮะแม้แต่ไม่นับถือก็ตามแต่ชีวิตกับความตายเนี่ยเป็นของคู่เคียงกันไป แล้วอย่างที่ท่านพระไพศาลพูดเมื่อกี้เนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด ถูกไหมฮะมันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวะ
ครับ
ชีวิตไปเรื่อยๆนะฮะ
ออกชีวิตมันไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย
ไม่ใช่มันเป็นจังหวะ
มันเป็นจังหวะเดียวเท่านั้นเองมันยังมีต่อไปอีกเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เกิดความเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือว่าคนปัจจุบันเลิกเชื่อในเรื่องชาติหน้าไง ชีวิตคุณมันมีอยู่แค่นี้ไงคุณจบอยู่ตรงนี้ไง
อืม ครับ
นะฮะ
ครับก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นอย่างไรตรงนี้ครับ
ก็ใช่ที่ผมอาจารย์ที่พูดเนี่ยผมเห็นด้วยนะฮะเพราะหนึ่ง โลกทัศน์คนปัจจุบันถูกสิ่งซึ่งเรียกวิทยาศาสตร์กระแสหลักครอบ วิทยาศาสตร์กระแสหลักนั้นพิสูจน์ได้เฉพาะสิ่งซึ่งเป็นวัตถุ และมนุษย์เรามีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นวัตถุคือรูปกาย เราก็เลยเนี่ยการไปโรงพยาบาลนี่รักษารูปกายเท่านั้นนะครับเพราะจิตวิญญาณรักษาไม่ได้ นะอันนี้อันที่หนึ่งสอง วิทยาศาสตร์กระแสหลักไปผูกอยู่กับเทคโนโลยี เทคโนโลยีนี้ก็หมายความว่าเนี่ยเอามาต่ออายุก็ได้ นะไม่ให้แก่ก็ได้
อืม
อะไรพวกนี้ในสองเขาจะกำหนดได้รายการอาจารย์เจิมศักดิ์อาจจะไม่ได้ยืดยาวเพราะรายการโฆษณาชวนเชื่อมันมีน้อย
อืม
เพราะจะมีมากก็ต้องมอมเมาต้องดื่มไอ้นั่นกินไอ้นี่อะไรต่างๆแล้วแต่คนส่วนใหญ่จะถูกอันนี้มอมเมาครับ
ครับ พูดอย่างนี้เนี่ยไปพาดพิงพระท่านนะครับ ที่บอกว่าสวดเนี่ยสวดให้คนเป็นคนตายทำให้ผมนั่งคิดว่า จริงๆแล้ววัดมีส่วนไหมที่ทำให้คนเนี่ยไม่รู้จักความตายเพราะวัดเนี่ยรับจัดการมีมคทายกวัดรับจัดการหมดเลยพอเวลาที่ใครตายเข้ามาวัดเนี่ยวัดดูแลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นพิธีกรรมสำเร็จรูปเรียบร้อยเลยจะสวดอย่างไรจ่ายเงินเท่าไร มีคนเลี้ยงข้าวต้มอีกโอ้อะไรต่ออะไรเรียบร้อยนั่นนะครับ
คืออาจารย์สุรัตน์เมื่อกี้พูดเรื่องส้วมและอุจจาระ มีคนตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะคือสมัยก่อนเนี่ยคนคน คนไทยเนี่ยรวมทั้งที่อื่นด้วย นอกจาก คนที่รักจะตายในบ้านแล้วเนี่ยก็เอาศพไว้ที่บ้าน
อืม
นะแต่ว่าเอาส้วมไว้ข้างนอก ต้องไปถ่ายข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้คือเอาส้วมไว้ในบ้าน
อืม
แต่เอาศพไว้ข้างนอกแล้วศพไว้ในวัดคือมันก็ว่า โลงศพกลายเป็นของน่าเกลียด ส้วมหรืออุจจาระกลายเป็นของที่ไม่น่ารังเกียจแล้วแต่คนสมัยก่อนต้องไปต้องไปถ่ายข้างนอก แต่เอาศพไว้ในบ้านเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมว่ามันเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเอาโลงศพไว้ไว้นอก
ครับ
นอกบ้านเห็นว่าเป็นสิ่งที่ น่ารังเกียจต้องไปไว้ที่วัด
อืม
ของอะไรที่น่ารังเกียจไปไว้ที่วัดหมดนะฮะเช่นศพหรือหมาหรือเสืออะไรเงี้ย หรือคนที่ไม่ดีก็ไปไว้ที่วัดไปบวชเนี่ย นะ ก็บวชเพื่อติดยาเวลาเพื่อเพราะว่าคนที่แบบ ไม่ได้เรื่องอะไรนี่ก็ต้องไปบวชเพื่อไปฝึกเช่นติดยาก็ต้องไปฟื้นฟูคราวนี้คือว่าตรงนี้คือว่าเราเรา เราการที่วัดเนี่ย คือเราทิ้งภาระให้แก่วัดในเรื่องของการจัดการเรื่องงานศพแล้วก็ มันเป็นผลจาก เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวด้วยเรื่องของระบบ การหากำไร เพราะเดี๋ยวนี้เรื่องของอุตสาหกรรมงานศพนี่เป็นอุตสาหกรรมที่ มีเงินทุนเข้ามาเกี่ยวข้องมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องศพเรื่องอาหารอาหารของชำร่วยอะไรพวกนี้เนี่ยจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องของการแสวงหากำไร
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้คนเราเนี่ย ยิ่งห่างห่างจากห่างจากความตายเข้าไปทุกทีและไม่เข้าใจความตายจนกระทั่งกลัวความตายที่สุด